CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อีกไม่กี่วันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็กำลังจะเปิดเทอมนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้วค่ะ ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องใหม่ทุกคนรวมถึงผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมที่จะเตรียมต้อนรับนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่มหาวิทยาลัยมีอะไรกันบ้างรวมถึงมช.นะคะ ได้เตรียมเรื่องราวดีๆอะไรไว้ต้อนรับน้องๆกันบ้างค่ะ วันนี้อาจารย์ดอกเตอร์จิรวัฒน์ พัสระนะคะ ท่านผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์อย่างที่เรารู้สึกกันในช่วงนี้ก็คือมช.เนี่ยเริ่มจะคึกคักกันอีกครั้งนึงแล้วเพราะว่ากำลังจะต้อนรับน้องๆเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ ครับ
ก่อนอื่นค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยกล่าวต้อนรับน้องๆรวมถึงแสดงความยินดีสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับ ครับ สวัสดีนะครับ ทั้งน้องๆนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รวมไปถึงท่านผู้ปกครองนะครับของน้องๆด้วย ก็ขอต้อนรับนะครับในนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอต้อนรับน้องๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดีนะครับ ก็อยากจะเรียนให้กับน้องๆได้ทราบว่าทุกท่านที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับ มีความภาคภูมิใจแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่นะครับมีบทบาทมีความสำคัญอย่างยิ่ง เราเองเนี่ยถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในภูมิภาคนะครับซึ่งเราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จมาเปิดเมื่อ
อืม ค่ะ
หกสิบ ปีที่แล้วนะ และในปีนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษที่เราก็จะเฉลิมฉลองครบรอบ
อืม
หกสิบ ปี เพราะฉะนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนมช.ในปีนี้เนี่ยเป็นรุ่นสำคัญเลยรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ก็ขอต้อนรับน้องๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม ค่ะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับน้องๆในรุ่นครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ยค่ะ อาจารย์คะ กิจกรรมที่จะต้อนรับน้องๆเนี่ยเรียกว่าแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งสนุกคึกคัก แล้วก็มีความรู้มากมาย อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังค่ะว่าทางมหาวิทยาลัยได้เตรียมกิจกรรมอะไรไว้ต้อนรับน้องๆบ้างคะ
ได้เลยครับ เอ่อ ถ้านับกันอย่างเป็นทางการในมหาวิทยาลัยจะเปิดภาคการศึกษาประมาณวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับก็ยังมีเวลาอีกประมาณเกือบเดือนเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
แต่เราเองมหาวิทยาลัยเองก็ได้มีการจัดเตรียมนะครับ ความพร้อมแล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆ ไว้รอต้อนรับน้องๆเนี่ยมากมายเลย ทั้งกิจกรรมในทางวิชาการ
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นการขึ้นทะเบียนรายงานตัวเป็นนักศึกษานะครับ การประชุมผู้ปกครองนะครับ เพราะอะไรผู้ปกครองหลายท่านอาจจะมีความกังวลว่า เอ๊ะ ลูกอาจจะมาจากต่างจังหวัดไกลนะครับ ไกลหูไกลตา เอ๊ะ จะดูแลยังไง จะมีใครคอยดูแลไหมนะครับมหาวิทยาลัยก็
ค่ะ
จัดให้มีเรื่องของการประชุมผู้ปกครอง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ประมาณ เจ็ด มิถุนายน
วันที่เจ็ดนี้แล้ว
นะครับซึ่งแต่ละคณะเนี่ยก็จะมีการนัดหมายผู้ปกครองนะครับของนักศึกษาแต่ละคนว่าจะมีกำหนดการอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงน้องๆนักศึกษาใหม่ก็จะมีการเข้าฟังปฐมนิเทศนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้เจอกับผู้บริหารได้เจอกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงการลงทะเบียนเรียน แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการศึกษาในประมาณวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ แต่นอกจากเรื่องของทางวิชาการแล้วเนี่ยในเรื่องของเสริมหลักสูตรเองเราก็มีกิจกรรมนะครับ พี่ๆเองหรือแม้กระทั่งกองพัฒนานักศึกษาก็จัดกิจกรรมต้อนรับน้องๆนะครับเริ่มตั้งแต่กิจกรรมรับน้องรถไฟ
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนๆหรือแฟนพันธุ์แท้ของมช.คงพอทราบดีว่าเป็นกิจกรรมที่เราจัดมาร่วม
อืม ค่ะ
หกสิบ ปีแล้วนะครับ รับน้องใหม่จากกรุงเทพมหานคร โดยการเดินทางรถไฟนะครับ ผ่านเส้นทางมาจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนก็ได้ให้ความสนใจ ตอนนี้เราก็ปิดรับสมัครเรียบร้อย เพราะมีจำนวนนะครับ มากเกินโควต้าที่เราจะรับได้ด้วยซ้ำไปนะ หลังจากนั้นเข้ามาแล้วก่อนที่จะเปิดเรียนอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
เราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ อย่างเช่นเปิดโลกกิจกรรมให้น้องๆได้รู้ว่ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องเรียนอย่างเดียว
มีกิจกรรมด้วยนะคะ
เรื่องกิจกรรมเสริมหลักสูตรชมรมต่างๆเรื่องกีฬานะมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ก็จะมีพี่ๆของสโมสรนักศึกษาเนี่ยมาให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
จัดเป็นงานวันเปิดโลกกิจกรรม แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวพอน้องๆเดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็จะได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้ตามลำดับต่อไปนะครับอันนี้ขออนุญาตเรียนเป็นข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อน
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับข้อมูลเป็นน้ำจิ้มเฉยๆก่อนครับ
ค่ะอาจารย์คะสักนิดนึงค่ะ ในส่วนของวันประชุมผู้ปกครองน้องใหม่อะนะคะ ที่จะมีการจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ อย่างที่อาจารย์ได้เรียนว่าก็จะมีความแตกต่างกันไปแต่ละคณะใช่ไหมคะ
ครับ
ในส่วนของกำหนดการรวมถึงรายละเอียดค่ะ มีผู้ปกครองถามหลายท่านค่ะ ก็ถามเข้ามาว่า เอ๊ะ มีแบบออนไลน์ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นออนไซต์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของงานวันประชุมผู้ปกครองนะครับ ในปีนี้เนี่ยเราจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าประชุมผู้ปกครองรวมของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับ ก็จะให้แต่ละส่วนงานแต่ละคณะเนี่ยดำเนินการ ซึ่งรูปแบบก็อาจจะมีทั้งออนไซต์หรือออนไลน์ขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้ปกครอง
อืม
ยังไงในส่วนนี้ขอท่านผู้ปกครองได้กรุณาติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางเว็บไซต์ของแต่ละคณะแต่ละส่วนงานนะ เพราะจะมีข้อมูลที่อัปเดตตรงนั้นอยู่ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในส่วนของส่วนกลางนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีวันประชุมผู้ปกครองที่รวมส่วนกลาง แต่เราก็จะมีข้อมูลที่ทางผู้ปกครองสามารถเข้าถึงนะ แล้วก็ตรวจสอบได้โดยการเข้ามาในเว็บไซต์ของกองพัฒนานักศึกษานะสามารถที่จะ search จาก Google ได้เลยนะครับ กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และในนั้นก็จะมีข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้องใหม่
ค่ะ อืม
สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้เลยโดยตรงครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นแหล่งรวมข้อมูลทั้งหมดสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้องครับ
สำหรับแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมต้อนรับน้องกันบ้างค่ะ ก็เป็นเรื่องที่มช.เนี่ยได้ให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลกันเป็นพิเศษจริงๆ ปีนี้กิจกรรมต้อนรับน้องของมช.เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นนโยบายสำคัญของทางกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะครับที่ให้มหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยกำกับดูแลการทำกิจกรรมโดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมรับนักศึกษาใหม่หรือรับน้องใหม่อย่างสร้างสรรค์นะครับซึ่งเราก็ได้เข้าร่วมประชุมกับทางกระทรวงนะครับรับมอบนโยบายว่าการจัดกิจกรรมของสโมสรนักศึกษาก็ดีของแต่ละคณะก็ดีเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกาที่ยอมรับได้
อืม ค่ะ อืม
นะครับในเรื่องของการละเมิดสิทธิต่างๆของน้องๆหรือนักศึกษาใหม่ก็เป็นสิ่งต้องห้ามนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเองอยากจะให้คำยืนยันนะครับว่าเราดูแลในเรื่องของการจัดกิจกรรมเป็นอย่างดีเรามีนโยบายที่มอบให้กับพี่ๆนะครับที่กำลังรอต้อนรับน้องใหม่อยู่ว่าต้องเป็นกิจกรรมที่จัดโดยอยู่บนพื้นฐานของความสร้างสรรค์
อืม
นะครับไม่มีในเรื่องของการละเมิดสิทธิใดๆแล้วก็อยู่ที่ความยินยอมพร้อมใจของน้องๆที่จะเข้าร่วมแล้วแต่ความสะดวกครับอันนี้ก็ให้คำยืนยันกับผู้ปกครองไว้ได้เบื้องต้นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เน้นในเรื่องของการรับน้องอย่างสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ที่อาจารย์ได้เรียนว่าก็คือจะไม่มีการบังคับในด้านของจิตใจน้องๆด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมค่ะอาจารย์ อย่างบางปีที่ผ่านๆมาเนี่ย ทางมช.ก็จะได้มีการนำความร่วมไม้ร่วมมือจากผู้ปกครองใช่ไหมคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลน้องๆด้วย ปีนี้เป็นยังไงคะ
เหมือนเดิมครับเรายังคงมีการสร้างความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับผู้ปกครองของนักศึกษา
ค่ะ
โดยในแต่ละคณะเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลโดยที่จะมีผู้บริหารมีเจ้าหน้าที่นะครับทางด้านงานพัฒนาคุณภาพนักศึกษาของแต่ละคณะแล้วก็จะเรียนเชิญผู้ปกครองซึ่งจะเป็นตัวแทนนะอาจจะคณะละสองหรือสามท่านแล้วแต่ขนาดของคณะนะมาร่วมกันนะครับทำหน้าที่ในการช่วยกันกำกับดูแลให้คำแนะนำการทำกิจกรรมของพี่ๆนะครับที่จะจัดกิจกรรมต่างๆให้กับน้องๆนะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคิดว่ารายละเอียดของแต่ละคณะแต่ละส่วนงานก็จะสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของแต่ละคณะอย่างที่ได้เรียนไว้ข้างต้นเช่นเดียวกันครับผม
อืม ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าอุ่นใจกันได้แน่นอนนะคะ
แน่นอนครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวกกันบ้างค่ะ อาจารย์อย่างที่น้องๆเนี่ยปกติเป็นน้องนักเรียนใช่ไหมคะตอนนี้โตขึ้นละก้าวมาเป็นน้องๆนักศึกษา
ครับ
แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะเข้ามาอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัย เข้ามาใช้ชีวิตเป็นพี่ๆนักศึกษากันแล้วนะคะ ทางมช.ได้เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้น้องๆได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในมหาวิทยาลัยยังไงคะ
ชีวิตของน้องๆในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับอาจจะแตกต่างจากน้องๆที่เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยในในส่วนกลางนะในกรุงเทพมหานครและหรือคนที่อยู่ในในจังหวัดภูมิลำเนาที่ตนเองอาศัยอยู่หลายคนมาจากต่างจังหวัดมาจากภาคอื่นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมาอาศัยอยู่ในหอพักนะครับมหาวิทยาลัยเองเราก็มีหอพักนักศึกษาที่ให้บริการให้กับน้องๆนะครับทั้งนักศึกษาใหม่และก็นักศึกษาปัจจุบัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ก็ต้องเรียนว่ามหาวิทยาลัยเองก็มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่และศักยภาพเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่สามารถรองรับได้ทั้งหมดแต่จะพยายามดูแล โดยส่วนใหญ่นะครับซึ่งเราก็จะมีเรื่องของหอพักที่มีบริการที่หลากหลายนะครับมีจำนวนหอพักที่สามารถจะรองรับได้ประมาณหลายพันคนเลยทีเดียวนะครับแต่ก็คงไม่เพียงพอกับจำนวนนักศึกษาซึ่งแต่ละปีเราก็จะมีประมาณ
อืม
สามถึงสี่ หมื่นคน
ค่ะ
นะครับเรามีหอพักหลายๆรูปแบบนะครับมีหลายๆราคาขึ้นอยู่กับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบางหอก็อาจจะมีราคาค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเนื่องจากว่าเป็นหอที่อยู่กันสองคนนะมีห้องน้ำในตัวมีเครื่องปรับอากาศก็จะอำนวยความสะดวกค่อนข้างมากทีเดียวเลยละ
อืม ค่ะ
นะฮะในขณะที่เราก็มีหอนะครับซึ่งซึ่งก็ได้รับการปรับปรุงมาอย่างดีแล้วทั้งสิ้นนะครับแต่ก็อาจจะมีราคาค่าใช้จ่ายที่ย่อมเยาลงมาหน่อยอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่อเทอมเนี่ยไม่แพงนักแต่ก็อาจจะอยู่กันหลายคนจะเป็นลักษณะของห้องน้ำที่ใช้รวมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในแต่ในทุกๆหอพักก็จะมีบริการพื้นฐานที่จะสนับสนุนการใช้ชีวิตของนักศึกษามีห้องอ่านหนังสือห้องคอมพิวเตอร์นะครับมีร้านอาหารนะครับที่จะบริการอาหารเครื่องดื่มหมายถึงว่าสำหรับใช้ชีวิตในหอพักในแต่ละวันได้ครบถ้วนหรือแม้กระทั่งเรื่องของซักอบรีดนะครับเรื่องของความสวยความงามเราก็มีร้านเสริมสวยในหอพักของน้องๆผู้หญิงแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อนะครับในแต่ละหอพักมีร้านกาแฟ
อืม อืม
มี working space ที่น้องๆสามารถจะไปใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมกลุ่มหรือการอ่านหนังสือแม้กระทั่งเรื่องของ
ค่ะ อืม
vendor machine ในการซื้อเครื่องดื่มอะไรต่างๆมาม่านะครับบางคนอาจจะอ่านหนังสือดึกแล้วก็หิวตอนกลางคืนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในหอพักที่เราบริการให้กับน้องๆภายในหอพักในมหาวิทยาลัยนะครับส่วนหอพักภายนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเครือข่ายที่เราก็ไปสร้างความร่วมมือกับหอพักเอกชนนะเพื่อให้เขาเนี่ยได้เข้ามาลงทะเบียนกับเราเราจะได้ทราบว่าเขาจัดบริการเขามีการดูแลน้องๆนักศึกษาที่อยู่ภายนอกได้อย่างไรบ้างนะครับเพื่อการสะดวกการติดต่อประสานงานและการให้ความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องหอพักนะครับ
หิวตอนกลางคืนนะคะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ไปเรื่องของที่พักอาศัยกันแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องอาหารการกินกันบ้างค่ะอาจารย์
ครับผมในมช.เราเองเนี่ยเราก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งของอาหารอร่อยๆหลายๆที่เลยทีเดียว
อืม ขึ้นชื่อเลยนะคะ
ขึ้นชื่อนะครับถ้าผู้ปกครองหลายๆท่านบางท่านอาจจะเคยเป็นศิษย์เก่าของเราเนี่ยคงพอจะจำได้แต่ละหอพักก็จะมีร้านอาหารที่มีเอกลักษณ์มีชื่อเสียงแล้วเราก็ยังมีศูนย์อาหารนะครับซึ่งเราเรียกกันเล่นๆมีชื่อเล่นว่าศูนย์กินในมอที่นั่นก็จะมีอาหารตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายๆเย็นๆที่จะให้บริการนะครับซึ่งก็สามารถจะมาใช้บริการราคาไม่แพง
อืม ค่ะ อืม อยู่ตรงกลางมอด้วยนะคะ
มี อยู่บริเวณใช่ครับอยู่ใกล้กับโซนของหอพักนักศึกษาด้วย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ใช้บริการได้แล้วบริเวณศูนย์อาหารกินในมอเนี่ยในช่วงเวลาสอบนะครับก็จะเป็นจุดที่น้องๆมาอ่านหนังสือกันตอนกลางคืนเราก็จะคอยบริการดูแลเรื่องความปลอดภัยแสงสว่างนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ได้รับความนิยมอีกจุดหนึ่งเหมือนกันในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะอาจารย์คะ
เอ่อเรื่องของสุขภาพน้องๆนะครับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจมช.ก็ให้ความสำคัญเรามีสิ่งที่เรียกว่าศูนย์บริการสุขภาพอยู่ภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยเลยเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับเจ็บคอเป็นหวัดไม่สบายปวดท้องก็สามารถที่จะมาที่เราเรียกชื่อเล่นกันว่าศูนย์ไผ่ล้อมนะฮะ
ค่ะ
walk in เข้ามาเลยนะฮะแล้วเนื่องจากว่าเรามีฐานข้อมูลของน้องๆนักศึกษาอยู่แล้วสามารถที่จะรับการรักษามีแพทย์ประจำนะครับในส่วนของสุขภาพจิตเราก็มีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
ซี เอ็ม ยู Mind เพื่อดูแลเอาใจใส่มีเว็บไซต์นะครับน้องๆสามารถจะเข้าไปเพื่อกรอกแบบประเมินถ้าเกิดว่าข้อมูลส่งสัญญาณมาว่าเอ๊ะน้องอาจจะต้องการความดูแลเป็นพิเศษเราก็สามารถที่จะเข้าถึงตัวน้องๆได้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นบริการที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับจัดให้กับน้องๆทุกๆคนครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่ก็มีทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมถึงเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพที่ดีด้วย
แน่นอนครับในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเรามีสถานที่นะครับออกกำลังกายที่เป็นสนามกีฬาครอบคลุมเกือบทุกประเภทเลยนะครับแล้วก็เราก็มีศูนย์ออกกำลังเรียกว่า
นะคะ ค่ะ อืม
ซี เอ็ม ยู Fitness Center
ค่ะ
ที่น้องๆนะครับสามารถจะเข้าไปใช้บริการได้ในราคาที่ย่อมเยามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีนโยบายเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพเรามีนโยบายที่ว่า Sport for All นะครับจะส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วเราก็มีโปรแกรมในการสนับสนุนอย่างเช่นใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวก็มีคำแนะนำให้ควรจะต้องทำอย่างไร
อืม อืม
ใครที่มีความเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวก็จะได้รับคำแนะนำทางการแพทย์ทางสุขภาพนะครับจากส่วนงานเวชศาสตร์สุขภาพที่เราก็มีอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบริการครบวงจรที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้กับน้องๆใหม่ทุกท่านอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องของการเดินทางล่ะคะอาจารย์
ในมช.ของเราเรามีรถไฟฟ้านะครับเราเรียกว่าขสมช.
ค่ะ อืม
ซึ่งเดี๋ยวพอน้องๆเข้ามาเป็นนักศึกษาเนี่ยนะครับน้องๆก็จะต้องดาวน์โหลดสิ่งที่เรียกว่าแอปพลิเคชันที่เรียกว่า ซี เอ็ม ยู Mobile
ค่ะ
สามารถที่จะเปิดออกมาดูได้เลยว่าเราจะไปเรียนที่คณะนั้นคณะนี้ที่ตึกนั้นตึกนี้เนี่ยจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับเส้นทางสายไหนบ้างนะซึ่งใช้
อืม
ซี เอ็ม ยู Mobile เพราะฉะนั้นสะดวกสบายสำหรับทุกคนแน่นอนครับผม
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือฟรีตลอดเส้นทาง
ฟรีตลอดเส้นทางครับผมเรามีประมาณสิบกว่าเส้นทางภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ครอบคลุมไปถึงส่วนการศึกษาต่างๆทั้งสวนดอกและก็แม่เหียะด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ อืมฟังดูนี่มาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สะดวกสบายแล้วก็อบอุ่นปลอดภัยมากนะคะ
ถูกต้องครับผม
สำหรับเรื่องของการดูแลด้านทุนการศึกษาล่ะคะอาจารย์ตรงนี้ทางมช.เรา
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดูแลตั้งแต่น้องๆยังไม่เข้ามาศึกษา
มองไว้ยังไงคะ ค่ะ
นะครับเราเริ่มตั้งแต่เรื่องของการสมัครเลยปีนี้มช.มีนโยบายถ้าใครที่มีปัญหาขัดสนก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือเมื่อเข้ามาแล้วอาจจะไม่มีเงินสำหรับเดินทางซื้อชุดนักศึกษา
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าการเตรียมตัวเราก็จะมีทุนที่เรียกว่าทุนเตรียมความพร้อมซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงการสมัครและสอบสัมภาษณ์นะครับสามารถที่จะสมัครเข้ามาได้แล้วก็จะมีทุนสำหรับน้องใหม่ที่เข้ามาอีกเพราะฉะนั้นในส่วนของรายละเอียดเนื่องจากเวลาคิดว่าน่าจะมีจำกัดถ้าใครมีข้อสงสัยอย่างไรสามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ของกองพัฒนานักศึกษาหรือสามารถที่จะติดต่อ นะมายังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นะสามารถเช็คจากเบอร์โทรที่แจ้งไว้บนเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ แหล่งรวมสำหรับน้องใหม่ของชาวมช.ค่ะ
ถูกต้องครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวก็มีกันอีกเยอะเลยก็ติดตามได้นะคะ ในช่องทางต่างๆของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ อาจารย์ดอกเตอร์จิรวัฒน์ พัสรานะคะ ท่านผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้นำเรื่องราวของการต้อนรับน้องใหม่ในปีนี้มาฝากกันค่ะ สวัสดี
ด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่